คนค้นคน
รวมค้นโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน เอ็กโกกรุ๊ป บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
ก็ เดี๋ยวบ้านถ่ายต่อ
เดี๋ยววันนี้ยังไงบ้างครับ
คือเราเริ่มต้นออกสตาร์ทคือเริ่มจุดแรกที่หน่วยอุตคีที่เราพักค้างเมื่อคืนนี่แหละครับ
ที่นี่ครับ
เราก็จะเริ่มเดินไปตามเส้นทางด่านช้างบ้าง
อืม
ลัดป่าไปบ้าง
ครับ
ก็จะไปพักค้างที่ห้วยแม่ละมุงใต้
ครับ
ระยะทางก็ประมาณ สิบเอ็ดกิโลครับโดยประมาณนะครับ
เส้นทางลาดตระเวนที่กำหนดนี่ครับเรากำหนดจากอะไรครับพี่เท
เราจะพิจารณาจากว่าโซนด้านที่เราจะไปเนี่ย มีจุดล่อแหลมที่พรานจะเข้าลักลอบเข้ามาไหมนะครับอันดับแรกเลย
ครับ
แล้วก็เราจะกำหนดพื้นที่ของพื้นที่รับผิดชอบที่จะต้องออกเดินลาดตระเวน
อืม
คือพยายามจะเดินลาดตระเวนให้มันทั่วพื้นที่
ครับ
ช้างใช่ไหม
อะไรครับอาจารย์
ขี้
ขี้ช้าง
ขี้ เออมันจะตัวขนาดไหนขี้กองขนาดนี้
อุ้ย
เห็นช้างขี้อ่ะขี้ตามช้าง
นี่เดินเข้ามา ยังไม่ถึงสัก สองสามร้อยเมตรครับตอนนี้เจอ ขี้ช้างก้อนขนาดใหญ่ครับ
เนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็รอยหักไม้นะฮะนั่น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  รอยหักไม้ช้างแน่ๆ
โอ้แต่ขี้ขนาดนี้ตัวจะขนาดไหน
เออมันก็มันก็สลายลงไปแบบกันเป็นก้อนนั่นแหละ
ครับ
ฝนตก
พี่เทได้สักกี่กิโลครับตอนนี้
ประมาณสองกิโลกว่า
ประมาณ นี่เพิ่งสองกิโลใช่ไหมครับทุกที่ทุกทีนี้ถ้าไม่มีพวกผมนี่หยุดพักไหมครับ
ไม่พักครับ
ไม่พักเลยครับ
แต่ถ้าวันแรกๆที่เราออกเดินทางคือในรอบหนึ่งเราไปเจ็ดวันนะครับ
ครับ
สัมภาระเราหนักเนี่ยถ้าชั่วโมงกว่าๆเนี่ยเราจะต้องพักก่อน
อืม
พอสองสามวันไปแล้วนี่มันจะ
อืม
มันก็จะบ่าก็จะชินเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
อืมเดินมาสองกิโลครับ สภาพป่าคือเราก็รู้แล้วมันสมบูรณ์แต่พอเข้ามาอยู่ในป่าจริงๆนี่ อย่างที่จินตนาการไหมครับหรือว่า เห็นแล้วเป็น
คือคือป่าแบบนี้มันจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่แบบใหญ่แบบหลายๆคนโอบมากเพราะว่า
ครับ อืม
ดินหินปูนเนี่ยมันจะดินตื้น เราเดินเข้ามาเนี่ยก็เหยียบมาแต่บนใบไม้อะไรเราไม่เจอดินเลยนะเห็นไหมเออดังนั้นเนี่ยเวลาฝนมันตกมาเม็ดนึงเนี่ย
ไม่เจอทางอืมครับ
เม็ดฝนเนี่ยกว่ามันจะถึงพื้นดินเนี่ยมันถูกชะลอ
อืม
ตั้งแต่กาฝากเถาวัลย์มาจนถึงพื้นดิน
พอจะถึงดินอืม
ใช่มันจะเก็บให้ แม่น้ำแม่กลองไปจนถึงหน้าแล้งมันจะเริ่มเก็บตั้งแต่ต้นฝนเนี่ยก็สะสมเหมือนฟองน้ำขนาด
โอ้
ขนาดหนึ่งล้านไร่อ่ะ <laughs> ขนาดเท่ากรุงเทพ
โอ้
แล้วก็ค่อยๆปล่อยปล่อยออกไปเพราะว่าเวลาหน้าแล้งปั๊บแดดก็ส่องไม่ถึงเพราะว่าความชื้นพวกนี้มันก็จะออกไปตามตาน้ำต่างๆไหลลงห้วยห้วยทุกห้วยก็ลงแม่น้ำแม่กลองหมด
อืม อืมผมเข้าใจคำว่าซับเป็นฟองน้ำซับตอนแรกก็นึกแค่ว่าแค่ซับหน้าดินจริงซับมาจากตั้งแต่ข้างบนเลย
อ่า อ่า ไม่ใช่มันมันซับมาจากข้างบนนั่นแหละตั้งแต่กาฝากตั้งแต่พืชเกาะตั้งแต่ทั้งหมดมันชะลอกว่าจะมาถึงหน้าดินดังนั้นพอมันไม่ตกดินปุ๊บดินที่มันจะไหลลงห้วยมันก็น้อย
อืม
มันก็จะรักษาลำห้วยได้ด้วยถ้าดินถล่มลงไปข้างล่างในห้วย น้ำมันก็ท่วมเพราะว่าลำน้ำมันไม่มีไม่มี พื้นที่ให้น้ำอยู่ดินลงไปอยู่แทน
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะครับ
ลงไปที่ห้วยนะครับมันจะมีห้วยผาใหญ่ก่อน น้ำเมษา เราก็จะมาอาศัยน้ำตรงเนี้ยบางครั้งสัตว์ป่าก็มาอาศัยกินน้ำนี่ด้วยเหมือนกัน
ดูรอยช้างลงไปนะ
เนี่ยอยู่ช้างเนี่ยเขาก็จะมาอาศัยกินน้ำที่มันออกมาอย่างนี้แหละครับ
เนี่ยนะพี่เดชขี้ช้าง
ใช่ครับแต่มันเก่าหน่อยครับแล้วก็ร่องรอยใหม่ๆนะครับมันจะมีรอยสัตว์ที่ลงมาอยู่ ที่ลงมาหาลำห้วย ได้ครับเราจะข้ามไปฝั่งนู้นแหละครับ
อันนี้พบรอยครับ
อันนี้เป็นด่านกวางลงมากินน้ำครับ มันจะเดินซ้ำกันนะครับรอยมันยังไม่ค่อยเห็นนะ
อะไรครับ
รอยกวางมันนอนปักนอนโกนเฉยๆครับ
ตลอดทางเดินที่ผ่านมานะครับก็จะพบร่องรอยสัตว์ แล้วก็ขี้สัตว์มากมายนะครับซึ่ง เจ้าหน้าที่ก็จะ แวะจดข้อมูลทุกรอยสัตว์นะครับเพื่อนำข้อมูลเหล่านี้ครับไปลงในตอนไปถึงที่จุดที่พักครับ จุดนี้ที่เรามาหยุดนะครับเป็นโป่งที่สัตว์มาหากินนะครับถ้ารอยตรงนี้เห็นชัดเลยครับรอยช้างลึกมากนะครับและใหญ่มาก ดูตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ เทียบกับมือ นี่รอยพวกนี้ใหม่ไหมพี่
ครับใหม่เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนครับมีรอยอะไรบ้างครับ
มีรอยกระทิง
อืม
หมูป่า
ครับ
ครับที่ลงมาใช้ประโยชน์
เยอะมากเลยนะครับ
ครับ
สดๆเลยนะครับตรงนี้เป็นโป่งโป่งธรรมชาติหรือว่าทางทีม
ครับ เป็นเป็นธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติเองใช่ไหมครับ
ครับผม
ในขณะที่พี่อุดรกำลังลงข้อมูลครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คนอื่นทำงานอยู่ครับ บางคนก็วัดพื้นขนาดของรอยเท้าสัตว์แต่ละชนิดนะครับ บางคนก็ถ่ายรูปนะครับ คืนนี้บางครั้งเราก็ไปกรอกตอนกลางคืนใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเจอโป่งต้องกรอกทันทีเลย
ครับถ้าเจอเจอโป่งแล้วก็เจอเสือโคร่งเจอ ถ้า โอ บี เอส นะครับเราต้องทำตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยโอ
ครับผมทำตรงนั้น
บี เอสคือปัจจัยคือ
ครับผมทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลจะจะหาย
ครับอืม
มันจะต้องวัดความกว้างความยาวและแหล่งที่ว่าสัตว์ป่าลงมาใช้ประโยชน์อ่ะ
ครับ
เราเราเราติ๊กต้องลงทันที
ต้องลงทันที มีเสือโคร่งมีโป่ง
ครับ ครับผม
มีต้นไทร
ครับผม
แต่ผมก็ไม่เคยมาแถวนี้ไงก็ดู
ครับผม
ดูแล้วผมไปตามเรื่อง เพิ่งเคยเห็นเนี่ยโป่งที่แบบสัตว์มาใช้ประโยชน์ใหม่ๆเลย เมื่อกี้เห็นเขามาร์คพิกัด
ก็อาจารย์ก็ไม่เห็นโป่งอย่างอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เคยผมเป็นนักอนุรักษ์ที่ไม่ค่อยรู้จักอะไรผมชอบภาพใหญ่ๆเป็น
ครับ
เป็นภาพระบบนิเวศใหญ่ๆพวกรายละเอียดสัตว์ป่าต้นไม้อะไรนี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ผมรู้อย่างเดียว
อืมอืม
ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย
ครับ
ความหลากหลายเนี่ยมัน มันก็ดีอ่ะเออหนึ่งมันดีก็คือมันเป็นต้นน้ำลำธารสอง
ดีใช่ไหมครับเออ
ผมเรียนวิทยาศาสตร์ไงผมรู้ว่ามีขุมทรัพย์
อืม
ขุมทรัพย์ใหญ่อยู่ที่นี่
ครับ
เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพ
อาจารย์จินตนาการไปถึงระบบนิเวศความสมบูรณ์ยังไงบ้างครับ
ตรงนี้จะเป็นธนาคารเป็นคลังพันธุกรรม
อืม
เนี่ยมันคือมันคือพื้นที่ตรงกลางเลย
ครับ
ป่าตะวันตกจะทำหน้าที่ปกป้องพื้นที่ไข่แดง เนี่ยป่าตะวันตกเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นไข่แดงไข่เขียวเลยแหละ
คือเราอยู่ในสีเขียวเนี่ยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะตรงเนี้ยนะครับพื้นที่อื่นๆจะทำหน้าที่ปกป้องแล้วตรงนี้มันจะเป็นคลังใหญ่สัตว์ป่าก็ขยายไปสู่แม่วงซึ่งเมื่อก่อนแทบไม่มีนะไปสู่คลองลาน
ครับ อืม
นะฮะวันนี้เสือลงไปถึงสลักพระ
คือมีเป็นร่องรอยจากตรงใจใจกลางเกิดอะไรขึ้นครับ
วันนี้เขาพบการการการศึกษา Smart Plateau ของสลักพระก็พบเสือจากห้วยแข้งลงไป
อืม
เอ่อถ้าแม่วงคลองลานนี้ไปถึงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอุ้มผางตรงนี้เจออะไรดีๆเยอะมากเลยตรงรอยต่อตรงนี้
อืม
นะครับตรงนี้ก็แม้แต่อุทยานรอบๆนี้ก็ยังเป็น ยังเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าชุกชุมโดยรอบออกไปจากพื้นที่มรดกโลกพอตรงนี้สมบูรณ์แล้วมีการรักษาที่ดีสัตว์ป่าก็แพร่กระจายออกไป
ครับ อืม เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจากข้อมูล Smart Patrol ทำให้รู้ตรงว่าสลักพระมีมีเสือไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แสดงว่าข้อมูลจากจากระบบนี้มันมันสามารถช่วย
มันเป็นข้อมูลไม่ได้พูดกันลอยๆไงข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มันต้องมีการเก็บมีการพิสูจน์
อืม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นการเก็บที่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็สามารถที่จะ บอกกับโลกได้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เราเรามีศักดิ์ศรีก็คือเรารักษาแหล่งพันธุกรรมระดับโลกเอาไว้
ครับ
ในอนาคตใครจะไปรู้ว่า วันที่เชื้อโรคทั้งโลกเนี่ยมันดื้อยาไอ้ยาปฏิชีวนะดื้อยาทั้งหมดเนี่ย
อืม
เราอาจจะต้องใช้ความหลากหลายทางชีวภาพตัวนี้จากพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของแมลงเล็กๆสักตัวหนึ่งกับต้นไม้สักตัวหนึ่งในการ รักษาพันธุกรรมมนุษย์ก็ได้
อืม เดินมาตั้งแต่เช้านะครับสักเจ็ดแปดกิโลได้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่พักกินข้าวกลางวันกันตรงนี้นะครับ ออกมาแปดโมงตอนนี้สิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับ สามชั่วโมงกับการเดินทางประมาณสักแปดกิโลเพิ่งจะมาถึงนะครับ
ยี่สิบบาทต่อมื้อต่อมื้อนะใช่เดี๋ยวตังกลับไปกินลิโพได้
จานอันนี้คือ
ห้วยแม่ละมุ
ครับ
ใต้
อืม
ถ้าข้ามไปก็เป็นห้วยขาแข้ง
ติดกันเลยครับ
เขตแล้วครับแต่ว่ายังเป็นอำเภออุ้มผางอยู่
อืม
อ่าห้วยขาแข้งก็มีคนคนอุ้มผางไม่ค่อยรู้ว่ามีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งอยู่ในพื้นที่ตัวเอง
ครับ อืม
คนอุ้มผางไม่รู้
โอ้นี่มันก็เหมือนป่าก็เชื่อมต่อกัน
อืม ครับ
มันก็เป็นเส้นทางสัตว์
ใช่ใช่คือสัตว์ป่าเนี่ยก็จะห้วยขาแข้งถ้าข้ามภูเขาห้วยขาแข้งไปเนี่ยมันจะเป็นป่าอีกแบบหนึ่งเลยเป็นป่าแบบเงาฝนก็จะแล้งๆหน่อย
อืม ครับ
ซึ่ง ไอ้แล้งๆเนี่ยพอถ้าเกิดหน้าฝนหนักๆสัตว์ข้ามไปได้อะไรเงี้ยบางทีมันก็จะมันเป็นก็เป็นแหล่งอาหารอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
นะฮะตรงนี้ตรงกลางนี่ก็เป็นป่าดิบอุดมสมบูรณ์
อืม
นะฮะข้ามไป อีกสัก
ทางนู้น
ห้าหกสิบกิโลเนี่ยทางตัดตรงเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองกาญแล้วเป็นเมืองกาญก็เป็นทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะครับก็เป็นผืนป่ามรดกโลกใหญ่มาก
สังขละ พอมันเป็นมรดกโลกนี่มันต้อง เข้มมากขึ้นป้องกันมากขึ้นหรือว่า เอ่อมีความ จริงจังอะไรมากขึ้นกว่าทั่วไปไหมครับ
คือหนึ่งมันมีทรัพยากรมากกว่าที่อื่น
ครับ
มันก็มันก็มีคนอยากจะเข้ามาเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันมีคนสนใจ
มากกว่าอืม อืม
มีคนสนใจมีความเป็นมรดกโลกเนี่ยทางยูเนสโกเองเขาก็มาตรวจสอบว่ามันมีภัยคุกคามอะไรที่จะถอดถอนหรือเปล่า
ครับ
ถ้าประเทศไทยไม่อยากจะเสียชื่อเสียง
อืม
การที่ไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกไว้เป็นเหมือนเป็นเป็น บังคับตัวเองอะบังคับตัวเองว่าเอ้ยฉันจะดูแลเป็นพันธสัญญาต่อโลกว่าเมื่อเรามีของดีระดับโลกเนี่ยประเทศไทยจะรักษาไว้ให้คุณให้คุณคือให้คนทั่วโลก
อืม อืม
นะฮะเมื่อมันไปสัญญาไว้แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่รักษาสัญญาฉันก็จะถอดถอนคุณจากมรดกโลกนะแล้วสิ่งที่คุณพูดไปล่ะ
อืม
อะไรแบบนั้นน่ะ ในฐานะศักดิ์ศรีของชาติก็ลำบากหน่อย
ก็เหมือนป้องกันมรดกของชาติด้วยนะครับ
นะฮะ ใช่ ใช่มันก็ต้องกระตุ้นถามว่ามรดกโลกให้อะไรกับเราไหมยูเนสโกมาช่วยเราไหมคนที่พูดงี้ไม่มีความเข้าใจอะไรเลย
อืม
มันเป็นเรื่องที่เขามาช่วยให้เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นให้เรารักษาของดีตัวเอง เขาจะมาช่วยเราทำไมอ่ะเพราะมันเป็นของดีของเรา
ใช่